สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกของ Surf Skateboard นะครับผมเป็น อี พี แรกเลยนะครับ แต่ยังอยู่ในช่อง Boarding Time อยู่นะครับอ้อผมขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าช่อง Boarding Time เนี่ยคือช่องที่ผมทำ Skateboard Street มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูและไม่เคยเห็นผมนะครับ คือผมจะทำสเก็ตบอร์ด standard แบบนี้นะครับ มาก่อนแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูนะครับแต่คนที่เคยดูแล้วก็รู้แล้วแหละว่าผมทำอะไรมาอะไรประมาณนี้ในช่องนะครับ ผมก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยละกัน ผมชื่อโต้งนะครับหรือจะเรียกผมโต้ง Boarding Time ก็ได้นะครับ หรือโต้ง บี ที ก็ได้นะครับผมผมชื่นชอบกีฬาประเภทบอร์ดนะครับผมผมจะเล่น skimboard ยกตัวอย่างนะครับ kiteboarding นะครับ surfing นะครับ หรือว่า snowboarding หรือ wakeboard อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะชื่นชอบกีฬาประเภทบอร์ด เป็นพิเศษนะครับ ก็เลยเกิดมาเป็นช่อง Boarding Time and Extreme Sport นะครับ ชื่อช่องแต่ playlist เนี่ยส่วนใหญ่เราจะลงเป็น Boarding Time and Extreme Sport นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดคนไม่รู้จักตอนนี้ก็รู้จักตัวตนผมแล้วนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าว่าเหตุผลใดทำไมผมถึงเริ่มจะมาแชร์เซิร์ฟสเก็ตตอนที่กระแสเริ่มลงแล้วนะครับ โอเคไปดูครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ผมขอเกริ่นไว้ก่อน ผมเคยพูดเกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ตไปหนึ่งทีแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับผมพอผมพูดถึงเนี่ยผมโดนด่าบีดาผมเลยนะครับผมแต่เขาก็ได้ลบไปแล้วนะ ถ้าเกิดไม่ลบก็ต้องคุยกันนิดหน่อยนะครับทั้งนี้เขาลบไปเองนะครับ ผมรู้สึกว่ายังมีคนอีกหลายๆคนที่ยังแยกประเภทอยู่ครับ คือแบ่งแยกอะครับ เฮ้ยเซิร์ฟสเก็ตไฮโซ street skate โลโซเซิร์ฟสเก็ตอันตรายไม่อันตราย street skate อันตรายอะไรประมาณนี้ ผมจะขอบอกไว้เลยนะครับว่าในช่องนี้นะครับไม่มีแบ่งแยกครับผม เพราะอะไรแล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม เพราะว่าหนึ่งนะครับสเก็ตบอร์ด skimboard kiteboarding ผมคิดว่ามันคืออุปกรณ์นะครับ การเล่นทำให้เราสนุกหนึ่งอย่างครับ คนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วมีข้อจำกัดนะครับ ผมขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วไม่มีข้อจำกัดนะครับ ถ้าเกิด คุณเคยเล่นเซิร์ฟ คุณเคยเห็นคน flip ไหมมีครับ มี flip ครับ คนเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟจริงๆนะครับ มีสามร้อยหกสิบ มีครับ มี shove ไหมมีครับ เล่นบอร์ดกลับด้านมีครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกกีฬาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่า ไอ้เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันเหมือนสิ่งไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วกันนะครับผม แล้วก็ที่ผมฝากอยากฝากไว้นะครับ ในช่องนี้นะครับอาจคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตเรามาดูอาจจะแบบเฮ้ย ไอ้นี่มึงเล่น street มึงไม่ได้ไปเล่นแผ่น street ไปเลยอะไรเงี้ยก็เล่นครับแผ่น street แต่ก็อยากเล่นบนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีข้อจำกัดนะครับสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตทุกอย่างครับ ของพวกนี้คุณจะเล่นยังไงก็ได้ตามที่คุณต้องการนะครับ โอเคนะครับ แล้วเหตุผลที่ผมเข้ามาอยากแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็หนึ่งเลยก็คือ พี่อูพีเคไทม์นะครับ พี่อูพีเคไทม์ตอนนี้ก็มีช่องแล้วนะครับ ผมพี่อูก็เป็นคนใบ้นะครับ พูดไม่ได้นะครับ พี่อูเป็นคนใบ้ เข้าไปในช่องเขาจะไม่มีเสียงพูดเลยนะครับ จะมีแต่รูปภาพครับตัวหนังสือนะครับ ก็เป็นคนใบ้นะก็เจอเขาไม่ต้องคุยกับเขานะครับ เขาใบ้นะครับ ผมพี่อูพีเคไทม์ผมพูดเล่นนะ <laughs> ผมพูดเล่นนะครับเขาพูดได้นะครับ แต่ในช่องเขาเขาไม่ได้พูดในแค่นั้น <coughs> พี่อูเป็นคน inspire ให้ผมอยากทำเซิร์ฟสเก็ตนะครับ คือ พี่อูง่ายๆเห็นในความสามารถของผม เลยอยากให้ผมเอาความสามารถที่ที่ผมทำได้เนี่ย เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆเซิร์ฟสเก็ตได้ดูกันนะครับ ผมก็คิดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คิดอยู่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับเซิร์ฟสเก็ตรุนแรงด่าพ่อผมเลยนะครับแบบผมลงไปแค่โยงเกี่ยวนิดเดียวแบบโดนด่าพ่อเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แต่พอคิดไป why not ทำไมล่ะ ก็อยากลองจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบลองอยู่แล้ว ก็เล่นมาตั้งกับทุกกีฬาบอร์ดแล้วทำไมไม่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ พอดีจวบเหมาะกับที่ว่าราคามันถูกด้วย <laughs> ราคามันถูกกระแสมันลง โอเค ก็เลยตัดสินใจโอเค ผมจะลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตผมก็คุยกับพี่อูนะครับ ก็ปรึกษาคุยอ๋อได้พี่เดี๋ยวผมรอผมทำ street เพราะ street ผมยังเป็น main อยู่นะครับ เพราะว่าผมเอาง่ายๆผมก็ยังชอบเล่น street อะไรเงี้ยแล้วผมยังต้องทาง street ทาง transit เนี่ยผมยังโอ้โหต้องมีอะไรหัดอีกเยอะเลยนะครับ แต่ทำไมล่ะ เล่นก็ก็เล่นได้ทำไมจะเล่นไม่ได้ล่ะเซิร์ฟสเก็ตก็เล่นได้ แล้วก็ราคาถูกลงก็เลยเป็นเหตุนะครับผม โอเคนะครับสำหรับช่องพี่อูนะเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ใครเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือสเก็ตแบบขั้นพื้นฐานอะไรเงี้ยพี่อูก็อธิบายชัดเจนกล้องชัดเจนลองเข้าไปดูนะครับผม จากที่ผมได้ลองเล่นเนี่ย ผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังว่า เฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับอ่าเซิร์ฟสเก็ตนะหนึ่งนะครับอ่าผมว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยวิธีการเล่นมันก็เล่นได้เหมือน street แหละเล่นได้ทุกอย่างเหมือน street แต่ว่ามันมีความ flexible ได้มากกว่า แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเวลา drift เวลาอะไรเงี้ยอ๋อเขาเรียกอะไร snap ใช่ไหม snap เวลา snap เลยเนี่ยมันง่ายกว่าเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งครับไอ้นี่มันหักได้เยอะนะครับ ทรัคหน้ามันหักได้เยอะพอมันหักได้เยอะมันก็ไอ้นี่สำหรับ street อ่า power slide ค่อนข้างออก การ snap ของ <laughs> street นะครับ หรือเขาเรียก power slide เนี่ย จะค่อนข้างยากกว่า เพราะมันแข็งครับ มันไม่ flex นะครับผม แล้วที่ผมชอบอ่าอีกอย่างนะครับที่เล่นเซิร์ฟเนี่ย <laughs> เวลากลับหลัง เวลาเล่นกลับหลังไปทางเนี้ยครับ มันรู้สึกแบบจะบอกไงอะเล่นเล่นกลับหลังเลยครับ คือวุบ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 คือแบบสนุกดีครับ แต่เวลา landing เล่น trick แล้ว landing นะครับ แจ๋วดีคือมัน ดิกดิกดุกดิกดีคือมันสนุกอะครับ สนุกสนุก challenge ดีนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นี่ก็เป็น อี พี แรกของ Surf Skate ที่ผมกำลังจะ ทำขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ การเล่นของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เลี้ยวการอะไรก็แล้วแต่ที่ผมคิดได้นะที่ว่าที่มันเล่นบนเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับผมผมก็จะมาแชร์นะครับผมเพราะว่าจะบอกไง เหมือนที่ผมบอกไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เล่น key สำคัญคือพวกเนี้ยเป็นเครื่องสันทนาการแล้วนะครับ ให้เราเล่นให้สนุกนะครับ คือสิ่งสำคัญเลยนะ ผมเน้นว่าเล่นให้สนุกดีกว่า เล่นยังไงก็ได้ ถ้าเกิดเบื่ออย่างนี้ก็ลองเล่นแบบนี้ลองอะไรเงี้ยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วย subscribe นะครับ แชร์ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ